คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็มาอยู่กันในหน้าเกม Mahjong Ways 2อีกแล้วนะ มาแก้แค้นมัน หรือไม่รู้จะโดนมันทำให้แค้นกว่าเดิมนะครับ ก็แน่นอนมาในช่วงกูดลักในรอบเที่ยงนะ วันนี้ตื่นสายหน่อย ไม่ทันรอบแรกนะครับ ก็ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะ เที่ยงถึงบ่าย2ค่ายนะครับ ค่ายละ4เกมเหมือนเดิม ก็ที่ซื้อได้มีแมวกับกิเลน มาจองเราโดนแมวตบไป ก็มาจองแล้วกัน มาล้างแค้นมาหน่อยนะครับ ในกลุ่มไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้เขาไปได้อะไร อันนี้เกมอะไรวะ ผีเสื้อ <laughs> เกมนี้ไม่ชอบนะครับ ก็เลยไม่เล่น ผมไม่ชอบลายเกมมัน อ่ะ มาจัดมาจองกันดีกว่า ไปลุย อ่ะ มาครับ ทุน500นะ500ก็จะที่เบ็ด10นะครับ
Okay.
เฮ้ย เข้าฟรีเลยเหรอ โอ้ เข้าตำรา อ่ะ ไหนๆก็เข้าละ จัดให้เลยแล้วกัน 30 ทีนะครับ เทอร์โบ
Okay.
ยังไง สูตรของเรามันต้องได้ผลอยู่แล้ว10 บาท จะไหลนอกก็ได้นะ แต่ดูทรงแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วมันจะเหี้ยจังเลยวะ ทำไมไม่เห็นจ่ายและโบบาเลย โอเค 2 ขีดได้ 2 จุดด้วยมีวายต่อ โอ้โห คอมโบโบบา รู้จักเปล่า 30 ยังไงอย่าไหล 50 ตังก็มา 20 บาทก็มี โอ้ยังไงเพื่อน 4 บาท เฮ้ย โอ้โห <laughs> กดไปกดมาเหลือ200เชี่ยรถเบ็ดด่วนๆ มาเบ็ด8ในตำนาน นานแค่ไหน จะอุ้ย ยังไงเพื่อน ไม่เชื่อมึงหรอก นะ เหลือ100 กว่าบาท ไม่น่าเสี่ยงนะครับ ใจเย็นๆก่อน บอกตัวเองนะ ยังไง เอ้ยเอ้ย มีคอมโบ จ่ายซะบ้างตะ45ได้ ยังไงเพื่อน จีนแดงมาไหม ฟาดโถดูตัวทองมันดิ โอ้ บางที <laughs> ตังเราก็หมดไปไวเหมือนกันนะเนี่ย สักหน่อย โอ้ เหงามากจ้า ได้5 จุด โอเค5 ขีด ได้ มาดิ โอ้โห216มาดิ เอาดิ มันต้องอย่างนี้ดิวะ คอมโบอ่ะ265โอ้ รอดตายหนึ่งอะ จะนานจริงว่ะเบ็ด8อุ้ย อ่ะ เอาสักหน่อย ทุนเรามี เมื่อกี้มันลอย <laughs> ไม่ใช่มันลอย มันเหลือ100 กว่าบาทนะ ไม่กล้าเสี่ยง แต่นี่ถ้ามันไม่จ่ายมันยังมีทุนเหลืออยู่นิดนึงไง แต่มันต้องจ่ายอยู่แล้วแหละ เฮ้ย โอ้โห เห็นหางมันหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย เอาว่า ได้เรื่อง ยังไง มีวาย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมาตะ โอ้โห ฟรีไม่เข้าเลยนะ ยังไงอะเพื่อน โอ้ย ไม่เชื่อแล้ว โอเค โอ้โห ยังไง มีวายครับ เอ้า โอ้โห ไม่ได้อะไรนะ มันมีวายช่องที่2อ่ะ เอ้ย2ขีด มาดิ2ขีด 2.49 เออ วายช่องที่2มันต้องจ่ายแบบนี้ เดี๋ยวนี้กินยากนะครับ วายช่องที่2ยังไม่ได้อ่ะ คิดดู ต้องลุ้นวายคู่เท่านั้น ถึงจะชัวร์ๆ ยังไง มา ฮึบ2 บาทก็มา เอ้ยเอ้ย20ได้วายคู่ เออ อย่างเงี้ย ได้กินชัวร์ ยังไงต่อ แต่ฟรีไม่ลงเลยนะ ฟรีเข้ายากยาก ฮึบ ฮึบ เอ้ย scatter มันยากมาก ยากมากแม่ ยังไง โอ้โห โอ้โหไอเชี่ยกดไปกดมา <laughs> เหลือไม่ถึง100ต้องลด bet ด่วน ขอยื้อไว้สักหน่อยแล้วกัน แต่ดูทรงแล้วเนี่ย มันแบบดูดมากนะ โอเค เอ้ย ให้ความหวังอีกละ ให้ความหวังแล้วก็ดูดคืน ให้ความหวังมา27ดูดคืนสัก50อย่างเงี้ย โอเคมีวาย3จุดได้2จุดด้วย ยังไงต่อ คือมันจะดูดแบบให้จบไวมันก็ไม่นะ บางทีมันก็ปล่อยให้มาขยึกนึง มันน่าหงุดหงิดนะแบบเนี้ย อุ้ยแต่ฟรีไม่มาจริง ไม่ลงเลย ยังไง ไหวไหม มันจะมีแบบพลิกชะตาฟ้าหรือเปล่า <laughs> พลิกนรกแตกนรกแตนอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงเพื่อน5จุดได้5ขีด โอเคมีวายยังไง โอ้ เอ้ย มันต้องมาแล้วแหละ ยังไงเพื่อน scatter มา scatter โอ้โห เย็ดเค มาทำไม2ตัวไม่ต้องมา ยังไง เหนื่อย
二条
เล่นจะ10 นาทีแล้วเนี่ย ก็คือ
东园一点红，
<laughs> ยังนะ ฟรียังไม่ลงเลย
东园一点红。
มา เอาให้จบซะ โอ้ เรียบร้อย พอเลิกนะ ไม่เติมต่อละ ไม่เข้าฟรีช่างมันนะครับ
等的花都谢了。
โอ้ เนี่ย หลายๆคนบ่นนะว่ามันไม่จ่ายอะไรเงี้ย ที่บอกว่า เอ้ย มันไม่จ่ายเพราะเราไม่พอเองหรือเปล่า มันไม่ใช่นะ มันไม่จ่ายก็คือมันไม่จ่ายนะครับ อย่างเงี้ย มันไม่เกินทุนมันไปเลยอ่ะ ดูดหมด พอนะครับ เลิกรอบนี้ อ่ะ พอ ออก สลายตัว ไป